สวัสดีครับทุกคน ถ้าเกาะเอลบัฟคือดินแดนของยักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุด แล้วทำไมรัฐบาลโลกถึงยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้อง แถมยังมีวงแหวนเวทมนต์ลึกลับและอัศวินศักดิ์สิทธิ์โผล่มาอีก งานนี้มีเงื่อนงำอะไรซ่อนอยู่กันแน่ มาหาคำตอบไปพร้อมกันเลยครับ และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ของวันพีซมีกำหนดเผยแพร่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ แต่สปอยของตอนนี้ได้ถูกเปิดเผยแล้ว โดยแสดงให้เห็นการมาถึงของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์บนเกาะเอลบัฟผ่านวงแหวนเวทมนต์ลึกลับ ซึ่งบอกไปถึงการเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางในอนาคต การปรากฏตัวของพวกเขาอาจบ่งบอกถึงข้อตกลงหรือความร่วมมือบางอย่างกับผู้นำบนเกาะแห่งนี้ เนื่องจากการใช้วงแหวนเวทมนต์ไม่ใช่เรื่องธรรมดา วงแหวนเวทมนต์ดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกับที่แซตเติร์นเคยใช้บนเกาะเอกเฮดด้วยสถานะของเขาในฐานะหนึ่งในห้าผู้เฒ่า จึงมีความเป็นไปได้ว่าเขาสามารถเรียกใช้วงเวทเหล่านี้ได้จากที่ใดก็ได้ ขณะที่เหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์อาจใช้ประตูเวทมนต์ที่มีอยู่แล้ว ซึ่งอาจเคยถูกใช้งานบนเกาะเอลบัฟในอดีตเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ ในวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สปอยล่าสุดเผยให้เห็นความเคลื่อนไหวสำคัญที่เกี่ยวข้องกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นการขยายความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มนี้กับรัฐบาลโลกสถานการณ์เกิดขึ้นที่จุดสูงสุดของสวรรค์บนยอดของต้นอิกราซิล โดยมีวงแหวนเวทมนต์ปรากฏขึ้นในห้องบัลลังก์ของหมู่บ้านยักษ์ และจากวงแหวนเวทมนต์นี้ได้มีตัวละครปริศนาสองคนสวมฮู้ดสีดำปรากฏตัวขึ้น หนึ่งในสองตัวละครนี้มีลักษณะที่คล้ายกับแชงค์ ซึ่งทำให้เกิดทฤษฎีมากมายจากแฟนๆว่าอาจเป็นฝาแฝดหรือญาติสนิทของเขา ส่วนอีกคนหนึ่งดูเหมือนเป็นผู้หญิงที่สวมผ้าคลุมปิดหน้าเอาไว้ ทั้งคู่ถูกคาดการณ์ว่าอาจเป็นสมาชิกของกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์ซึ่งบ่งบอกถึงการมีบทบาทสำคัญในแผนการของรัฐบาลโลก กลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์เปิดตัวครั้งแรกในตอนที่ หนึ่งพันห้าสิบสี่ โดยมีผู้นำคือฟิกาแลนกาลิง สร้างความเชื่อมโยงบางอย่างกับแชงค์ ซึ่งแฟนๆหลายคนคาดว่าเขาอาจมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับตระกูลนี้ นอกจากนี้ กาลิงยังเป็นผู้ที่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่า หลังจากการตายของแซตเติร์นที่ถูกท่านอิมสังหารในเหตุการณ์บนเกาะเอ็กเฮด ตามที่แฟนๆคาดการไว้หลังจากที่กาลิงเป็นผู้นำของกลุ่มอัศวินศักดิ์สิทธิ์ อาจเป็นไปได้ว่าผู้นำคนถัดไปคือ บุตรหลานของตระกูลฟิกาแลน ซึ่งอาจเป็นตัวละครที่มีลักษณะคล้ายแชงค์ที่ปรากฏในสปอยตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ อย่างไรก็ตาม การมาถึงของเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้ อาจบ่งบอกถึงข้อตกลงลับระหว่างพวกเขากับผู้นำของเกาะเอลบัฟ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาปรากฏตัวผ่านการใช้วงแหวนเวทมนต์ วงแหวนเวทมนต์บนเกาะเอลบัฟครั้งนี้ ดูเหมือนจะคล้ายกับที่แซตเติร์นเคยสร้างขึ้นก่อนหน้านี้แต่เนื่องจากสมาชิกห้าผู้เฒ่า เป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในโลก พวกเขาจึงอาจสามารถสร้างหรือเรียกใช้วงแหวนเวทมนต์ได้ทุกที่ ขณะที่อัศวินศักดิ์สิทธิ์อาจต้องพึ่งพาประตูมิติที่มีอยู่แล้วในการเดินทาง ดังนั้นสวรรค์บนยอดของต้นอิกราซิลบนเกาะเอลบัฟอาจซ่อนประตูมิติลับที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัฐบาลโลกในอดีตและถูกใช้โดยเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์เพื่อการแทรกซึมในอดีตประตูมิตินี้อาจถูกใช้ภายใต้การปกครองของกษัตริย์เฮรันแห่งเอลบัฟซึ่งอาจบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ลับระหว่างรัฐบาลโลกกับเอลบัฟและประวัติศาสตร์ที่ซ่อนเร้นบางอย่างที่ทั้งสองฝ่ายไม่ต้องการให้ถูกเปิดเผย ประตูมิติอาจมีบทบาทสำคัญมากกว่าแค่การเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนย้ายเพราะมันเปิดโอกาสให้อัศวินศักดิ์สิทธิ์สามารถแทรกซึมเข้าสู่พื้นที่สำคัญรวมถึงเกาะที่อยู่ใกล้กับวันพีซได้อย่างง่ายดายซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งในกลยุทธ์ของรัฐบาลโลกในการป้องกันไม่ให้เหล่าโจรสลัดไปถึงเกาะราฟเทลโดยการส่งกองกำลังไปสกัดกั้นเพื่อขัดขวางไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ดังนั้นประตูมิติแห่งนี้จึงอาจเป็นเครื่องมือสำคัญในแผนการของรัฐบาลโลกในการควบคุมเส้นทางสู่ความลับสูงสุดของโลกและใช้เพื่อรักษาอำนาจของตนเอาไว้ให้มั่นคง เพื่อนๆคิดยังไงกับวันพีซความลับบนเอลบัฟรัฐบาลโลกกำลังซ่อนอะไรไว้มาร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเราและถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับขอบคุณครับ